สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ชาวลัคนาราศีกันการงาน เดือนกุมภาพันธ์นี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ เดือนมกราคมนะคะ โคจรเป็นปุปุปะปะเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน สามวันดี สี่วันไข้ การงานของชาวลัคนาราศีกันไม่เสถียรเลยค่ะ พอเข้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวประจำตัวดาวการงานย้ายไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น งานก็เพิ่มขึ้น เครดิตเพิ่มงานเพิ่ม ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยนะคะ สะสมผลงานเข้าไว้นะคะ ชาวราศีกันปรับตำแหน่งสูงขึ้น เพิ่มความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อมีงานเยอะขึ้นเหนื่อยหนักเป็นพิเศษ ผลงานก็เป็นที่น่าพอใจ พบเจอกับสิ่งที่แปลกใหม่ในเดือนนี้ด้วยนะคะ ชาวราศีกัน เวลาจะให้กับงานเยอะมาก คือทุ่มเทเต็มที่กับงานเต็มร้อยเลยนะคะ ดาวพุธดาวเสาร์คู่สมพล จะเจองานใหม่ๆเข้ามา ดาวการงานเด่นค่ะ แล้วก็แรงกดดันก็เยอะ เพื่อนเพื่อนร่วมงานนะคะเอาเปรียบคดโกงหลอกล่อ ทุกวิถีทางเห็นแก่ตัวเอาตัวรอดให้ได้นะคะ ชาวกันไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันนะคะ อ่วมเลยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่เป็นไรค่ะสู้ตายนะคะ การเงินค่ะ การเงินจะดาวศุกร์อยู่ในภพอริ อยู่ในเรือนราหูมีดวง แล้วก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน ดาวการเงินมีเหตุให้ต้องใช้เงินนะคะ เพื่อซื้อความสุขส่วนตัวความสุขของตัวเองอยากได้อะไรหรือคนที่เรารักให้หมดเลยคนรอบข้างนะคะ ความสุขนะคะ ได้เงินมาก็ไปซื้อเพื่อความสุขส่วนตัวนะคะ การเงินจะช็อตได้ต้องระวังด้วย มีโอกาสที่มีรายรับพิเศษ ช่วงจังหวะดวงดาวเด่นมากค่ะ ในการหมุนเงินนะคะ ในบางครั้งเราอาจจะทำอาชีพไหนที่ให้เหมาะกับเราได้หมดนะคะ เป็นนายหน้าหรือว่าเป็น connection พิเศษในการหาเงินก็ได้ค่ะ หรืออาจจะดวงชะตาของคุณนะคะ ปากอะค่ะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท พูดให้คนเชื่อถือเข้าไว้ พูดเยอะๆ พูดในสิ่งที่ดีนะคะ ดาวการเงินโคจรอยู่ในเรือนราหู อยากลงทุนอยากซื้อหวย อย่าโลภนะคะเสียมากกว่าได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง มีตัวช่วยเข้ามา มีค่าใช้จ่ายเรื่องครอบครัวเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ และก็หนี้สินสามารถที่จะกู้ยืมได้ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือใคร ได้หมดเลยมีคนช่วยเหลือสำเร็จเลยนะคะปากเป็นเอกนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันนะคะมีปัญหาอุปสรรคอะไรใช้ปากเลยค่ะนำทางเลยนะคะความรักคนโสดมีคนเข้ามาช่วงนี้ค่ะความรักโดดเด่นมากแล้วก็มีคนอายุมากกว่านะคะเข้ามาเสวนานะคะให้เราได้รักได้หลงสารสัมพันธ์ต่อไปได้เลยนะคะเพราะดูหน่วยก้านแล้วโอเคค่ะนะคะแต่ต้องคุยดูก่อนนะคะเพราะว่ามุมดวงดาวพฤหัสบดีเล็งอยู่นะคะดวงความรักสดใสค่ะชาวลัคนาราศีกันนะคะแต่ว่าโคจรอยู่ในภพอริดาวศุกร์อยู่ในบ้านราหูจะเกิดความลุ่มหลงนะคะคือรักชนิดที่หัวปักหัวปั๊มเลยนะคะความรักความใคร่ช่วงนี้จะมาแรงแซงทางโค้งชาวลัคนาราศีกันต้องระวังด้วยนะคะมันเกิดความหลงความรักความใคร่เกิดขึ้นในความรักเพราะฉะนั้นเสี่ยงในเรื่องการตัดสินใจคบกันไปก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจจะได้ชัดเจนขึ้นคือให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะแต่สำหรับคนมีคู่ความรักเด่นค่ะแก้ปัญหาเลยนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลปัญหาปรึกษาหารือแก้ปัญหาครอบครัวช่วยเหลือแฟนคนรักคู่ครองแล้วก็ในเดือนที่แล้วเนี่ยมีความสุขดีแต่เดือนนี้ต้องช่วยแก้ปัญหาต้องปรึกษาหารือนะคะมันถึงจะเป็นคู่ครองที่แท้จริงนะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันค่อนข้างจะว้าเหวโดดเดี่ยวคือคือขี้เหงาอะค่ะประมาณนี้นะคะหมออ้อยขอแนะนำชาวลัคนาราศีกันนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเลยนะคะดวงชะตาของท่านมืดมิดเลยเหรอคะไม่ได้มืดหรอกค่ะแต่ทำบุญได้แสงสว่างหลอดไฟไฟฉายเลยนะคะชาวกันจ๋าแล้วท่านก็จะโชติช่วงชัชวาลเลยค่ะสวยอยู่แล้วก็สวยอีกนะคะเพราะฉะนั้นหมอก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะคลิปสิบสองราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะอ่าแล้วก็ในช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook ชมได้สามช่องทางนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีช่วง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้หมออ้อยนะคะทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อย ไอ ดี ไลน์ punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ นะคะ สุดท้ายนี้หมออ้อยขอฝากคลิปเอกหมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะคะ มีความสุขมีโภคทรัพย์ตักไม่พร่องหมดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่มีภัยอันตรายมาเบียดเบียนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยในทุกด้านสวัสดีค่ะ